สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุ่งนายายนัย เป็นช่องของทุ่งนายายนัยด้วยจ้ะ ยายนัยเลี้ยงไก่ อยู่แบบวิถีชีวิตบ้านๆนั่นแหละ เลี้ยงไก่ วันนี้สิพาเฮ็ดอาหารไก่ เป็นเลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงไก่บ้านก็สิเป็นไก่พื้นบ้าน ไก่ชน ไก่หยังหลายอย่างอยู่ดอก มื้อนี้สิพาผสมอาหารให้ไก่ เป็นการประหยัดต้นทุนของเฮา นี่ มีฮำ มีข้าวปาย มีฮำ มีข้าวปาย แล้วก็อันนี้สิเป็นต้นชูรส บ่รู้ทางแถวอื่นเพิ่นเอิ้นอิหยัง อันนี้สิเป็นต้นชูรส ก็สิมาตัด สิตัดจั่งซี้ ตัดแล้วก็สิผสมกับข้าวปาย ตัดแล้วผสมกับข้าวปาย ผสมกับฮำ ผสมข้าวปาย ผสมฮำให้ไก่ ไก่กินไก่ก็สิได้อ้วน อันนี้ก็ซ้ำเป็นวิตามินให้เขา วิตามินซี ไก่ขังคอก หน้านี่ขังคอกพี่น้อง เพราะว่าหน้านี่ฤดูทำนา ปล่อยไก่ลงไปบ่ได้ กับอีกอย่างหนึ่งมีสวน เฮ็ดสวนนำ ไร่นาสวนผสมกับปล่อยไก่บ่ได้ ก็สิปล่อยไปเฉพาะช่วงหน้าแล้งอีหลี หน้าแล้งอีหลีค่อยสิได้ปล่อยไก่ หน้านี่ก็ต้อง <laughs> ขังคอก เป็นการผสมอาหาร ผสมอาหารเพื่อที่เกลี่ยไก่ คือให้อาหารไก่นั่น แต่ว่ามีหยังมากมายดอก เราก็ได้ผักได้หญ้าได้หยัง เราก็ผสมใส่กันไป มันประหยัดต้นทุนของเราไปอีกอย่างหนึ่ง สิให้แต่ข้าวเปลือกเลย มันก็เปลือง สิเป็นหัวอาหารเลย มันก็บ่ได้ เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดใส่ประมาณนี้ ใส่จั่งซี้ล่ะ เพราะมันประมาณนี้ ไก่หลายอยู่ เราก็สิซาวๆใส่กัน ผสมข้าวเปลือก ผสมฮำ ใส่น้ำแหน่นิดหน่อย คันมีเศษอาหารก็แม่นดี นี่พาไปเบิ่งไก่ นี่ก็จะเป็นไก่แม่สาว ไก่สาวสองตัว สีดำ อันนี้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เขา แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ อันนี้อยู่ในซุ้มเนาะ นี่ก็จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือกัน อันนี้ไก่แม่นี่ได้สองคอกแล้ว ส่วนในนี่สิเป็น พ่อหนุ่มแม่สาวเลยนี่ พ่อหนุ่มแม่สาว อาจจะบ่เห็นแน่เนาะ จะเป็นไก่หนุ่มไก่สาว ไก่หนุ่มไก่สาวเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ ถ้าใครสนใจก็ ทักทายมาทุ่งนายายนัยได้เด้อ ก็จะประมาณนี้ละไก่ ก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่าก็ เอาออกไปเรื่อยๆเอาไว้หลายก็บ่ได้ เอาไว้หลายบ่มีหม่องไว้ ก็มีเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไว้หมู่รุ่นน้อยๆหมู่ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ปล่อยออกไปแน่ละ เดี๋ยว ผสมอาหารแล้วก็สิไปให้อาหารไก่ อย่าลืมติดตามทุ่งนายายนัยในเด้อจ้าเด้อ